สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Healami Channel ค่ะ Channel การพยากรณ์ด้วยโหราศาสตร์ตะวันตกที่จะไขความลับจักรวาลให้คุณรู้นะคะ เอาล่ะคลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีธนูประจำเดือนธันวาคมนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ต้องขอ Happy Birthday นะคะ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ส่งท้ายปีเก่าเลยด้วยเดือนธันวาคมนะ หลายๆคนที่ทราบแล้วว่าตัวเองเป็นราศีธนูนะคะ แต่อาจจะยังไม่ทราบลัคนาของตัวเองนะคะ ก็อาจารย์ทำคลิปไว้ให้นะคะ เป็นลิงก์หรือไม่ก็ใน description หาลัคนา เพราะว่าการรู้ลัคนาจะแม่นยำกว่าการทราบราศีนะเพราะบางคนเป็นลัคนาธนูแต่เป็นราศีอื่นอย่างเงี้ยค่ะ จะได้เกิดความแม่นยำมากยิ่งขึ้นในการดูคลิปนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะคะของปี 2564 เรียกว่าส่งท้ายปีเก่ากันเลยนะ มาดูว่าชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ดวงดาวจะบอกอะไรคุณบ้างนะ จะได้มีการวางแผนเพื่อเตรียมต้อนรับกับปีใหม่ที่จะเข้ามาได้ถูกต้องนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่วันที่ 4 ธันวาคมนะคะ จะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า New Moon แต่มันเป็น Special New Moon นะ มี New Moon ก็คือการที่พระจันทร์เริ่มต้นการโคจรครั้งใหม่ แล้วก็เกิดขึ้นในราศีธนู ก็คือเกิดขึ้นในเรือนของตัวคุณเอง New Moon ครั้งนี้ทรงพลังมากๆ เพราะมันคือ Eclipse มันคือ Solar Eclipse มันคือสุริยุปราคานะคะ เวลาที่มันเกิดขึ้นอิทธิพลนี้จะส่งผลกับคุณไปถึงครึ่งเดือนครึ่งปีนะคะ ถึงครึ่งปีหน้า มันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ อิทธิพลเหล่านี้จะส่งผลต่อคนลัคนาราศีธนูยังไงล่ะนะคะพอมันเกิด New Moon ขึ้น บางคนหลายๆคนนะคะ มีโอกาสในเรื่องของการที่เราเปลี่ยนตัวตนของเราเลยค่ะ เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกหรือว่าภายในใจของตัวเรานะ เราเปลี่ยนเป็นคนละคนอย่างสิ้นเชิง เปลี่ยนกระทั่งความรู้ความสามารถ เปลี่ยนกระทั่งในเรื่องของความมั่นใจในตัวเราเองนะ จากคนที่ไม่เคยมั่นใจ เรากลับมามั่นใจอย่างมาก จากคนที่ไม่เคยรู้สึกว่าศรัทธาในตัวเอง คุณจะได้กลับมาศรัทธาตัวเองในอย่างมากนะคะ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะหลายๆคนเนี่ยมีความปรารถนาตั้งเป้าหมายอะไรไว้ไม่เคยทำได้สำเร็จนะ อาทิเช่นลดน้ำหนัก เอาล่ะ นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆ ถ้าคุณอยากจะลดน้ำหนักให้สำเร็จนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ Eclipse สามารถช่วยคุณได้นะคะ ให้คุณทำได้สำเร็จนะ ส่วนหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีพลังงานที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ อยู่ๆคุณไปรู้ความลับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนเร้นมาจากอดีตที่คุณรู้สึกว่าเคลือบแคลงใจมาตลอดนะคะ ความลับเรื่องอะไรนั้นต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงแต่ละคนนะ ว่าดาวเสาร์มันอยู่ในเรือนชะตาอันไหนของคุณเนาะ ดาวพลูโตอยู่เรือนชะตาอันไหน อันนี้อาจารย์ไม่สามารถเจาะให้ได้จริงๆ แต่อาจารย์บอกได้ว่าหลายๆคนจะไปรู้ความลับไปล่วงรู้ความลับที่มันซ่อนเร้นนะ เรียกว่ากรรมเก่าของคุณนะให้มันผุดขึ้นมาปมจากอดีตได้ผุดขึ้นมาให้คุณได้สะสางนะคะ ซึ่ง อีกหลายๆคนก็เหมือนกันในเรื่องความสัมพันธ์ก็คือคุณจะได้ไปเจอกับคนใหม่เข้ามาในเรื่องความสัมพันธ์คุณน่ะได้รู้จักและรู้สึกว่าคุณผูกพันกับเขามากๆนะคะผูกพันกับคนคนนี้เหมือนที่ ไม่เคยรู้สึกผูกพันกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เหมือนกับเรารู้สึกว่าเอ้ยเราเคยเจอเขามาก่อนแต่ความผูกพันมันลึกซึ้งมากๆอะไรประมาณนี้เนาะ คนที่ทำความดีปิดทองหลังพระมาตลอดถึงเวลาแล้วละค่ะอิทธิพลของอีคลิปตั้งแต่4 ธันวาทำให้คุณเนี่ย ได้รับผลตอบแทนรางวัลตอบแทนของความดีเหล่านี้กลับเข้ามาแต่ถ้าคนทำไม่ดีล่ะคุณก็เตรียมรับกรรมสิคะง่ายนิดเดียวจักรวาลไม่ซับซ้อนนะคะ ในด้านของการงานบ้างค่ะชาวลัคนาราศีธนูอาจจะไม่ได้โดดเด่นในด้านของการงานในปีนี้ในเดือนนี้นะคะ อาจจะเขาเรียกว่าไม่ได้มีผลกระทบกับคุณหนักหนาสักเท่าไหร่การงานก็คงไปได้ปกติทำไปได้ปกติไม่มีเหตุการณ์หวือหวาของการที่ได้รับผลที่ดีหรือได้รับผลร้ายนะคะไม่มีค่ะต่อไปทางด้านของการเงินเนาะเนื่องจากเจ้าดาวศุกร์กับดาวพลูโตเนี่ยดาวศุกร์เป็นดาวการเงินพลูโตคือขยายการลงทุนศุกร์กับพลูโตกุมกันในเรือนราศีมังกรคุณจะมีความซีเรียสในด้านการเงินคุณมากขึ้นราศีมังกรแล้วอยู่เรือนการเงินคุณด้วยสินะมันส่งผลที่ดีมากๆในเรื่องการเงินของคุณนะคะดาวศุกร์เข้าเรือนการเงินน่ะคุณจะดึงดูดบุคคลทางการเงินเข้าหาคุณ นะคะคุณจะดึงดูดบุคคลทางการเงินเข้าหาคุณ คุณจะปรับปรุงโครงสร้างทางการเงินของคุณยกใหญ่เลยนะคะที่สำคัญคุณจะกลับมามองเห็นคุณค่าในตัวเองด้วยเพราะดาวศุกร์คือดาวแห่ง self-worth ดาวแห่งคุณค่าในตัวเองเนาะ ถือว่าการเงินคุณดีนะคะมีเกณฑ์ขยายการลงทุนมีเกณฑ์มีโชคทางการเงินมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่มีเกณฑ์ที่จะมีเงินเข้ามามีเกณฑ์ที่จะโอ้ยหลายสิ่งหลายอย่างกับการเงินดีมากๆทางด้านของความรักล่ะคะความรักอย่างที่อาจารย์บอกนะดาวศุกร์เป็นดาวความรักและการเงินด้วยเพราะฉะนั้นดาวศุกร์กลับเข้าเรือนตัวเองในเรือนที่2ดาวศุกร์คือคุณค่าในตัวเองคุณจะกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองมากยิ่งขึ้นในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนาะคุณจะให้คุณค่ากับตัวเองคุณจะมองแล้วว่าไอ้จุดที่เรายืนสมมติความสัมพันธ์ที่ดีมันเป็นยังไงมันไปต่อได้ไหมถ้ามันไม่ดีเราควรออกมาไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณจะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญคุณมีเกณฑ์ได้พบคู่ใหม่ค่ะได้พบคนใหม่ได้พบคู่ใหม่ได้พบความรักที่ดีกว่านะคะเพราะว่านิวมูนที่มันเกิดขึ้นในเรือนของตัวเองเนี่ยมันส่งผลให้ตัวคุณเองเนี่ยดึงดูดคู่ดึงดูดความรักความสัมพันธ์ที่ดีคุณจะมีเสน่ห์มากๆนะในช่วงนี้นะคะก็คือความรักค่อนข้างเด่นการเงินค่อนข้างเด่นนะชาวลัคนาราศีธนูขาน่าอิจฉาจริงๆเลยเนาะ อ่ะทีนี้อาจารย์เสริมให้นิดนึงในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะมันจะเกิดฟูลมูนพระจันทร์เต็มดวงนะคะขึ้นในวันที่19 December นะ19 ธันวาคมนะคะในราศีเมถุน มันเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณโดยตรงเพราะเกิดในเรือนที่7นะ มันจะเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นเวลาเกิดฟูลมูนขึ้นเหมือนการที่เราเอาไฟฉายไปส่องเข้าไปในกล่องที่มืดมิดอะ คุณจะเห็นชัดขึ้นว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดีไหมหุ้นส่วนที่คุณคบอยู่นี้มันดีไหมคุณควรจะเริ่มต้นหรือจบกับเขาใหม่นะคะบางคนมีการจบสิ้นก็ได้เพื่อให้เกิดการพัฒนาขึ้นจึงต้องจบสิ้นก่อนนะคะที่สำคัญเนี่ยก็คือว่าเรื่องของคำพูดเรื่องการสื่อสารเรื่องความชัดเจนสำคัญมากๆกระทั่งเรื่องคู่คุณต้องรับฟังคู่ของคุณมากกว่าใช้คำพูดกับเขาคุณเป็นธนูคุณขวานผ่าซากอยู่แล้วคุณพูดจาตรงๆเป็นคนตรงๆอยู่แล้วแต่การพูดจาของคุณมันทำร้ายคนข้างนอกได้ทำร้ายคนฟังบางคนได้โดยที่คุณไม่รู้ตัวแล้วคุณก็ไม่คิดสงสัยจะได้ซ้ำว่าเอ้ยคำพูดของฉันทำร้ายใครได้หรือเปล่าสำคัญมากๆโดยเฉพาะถ้าแฟนคุณเป็นกรกฎเป็นมีน เป็นราศีธาตุน้ำกระทั่งเป็นพิจิกเองก็ตามเอายิ่งถ้าเป็นกรกฎนี่สุดๆเลยนะคุณถ้าแฟนคุณเป็นกรกฎแล้วคุณเป็นธนูอ่ะมันจะเซนซิทีฟมากแฟนคุณจะรู้สึกว่าคุณทำร้ายเขาด้วยคำพูดตลอดเวลา อันนี้อาจารย์เนี่ยจะให้ระมัดระวังนะบางทีคุณไม่ตั้งใจหรอกคุณพูดตรงๆคุณก็พูดตามภาษาคุณนี่แหละแต่มันทำร้ายเขานะ นะคะก็ดูเรื่องนี้กันดีๆแล้วกันนะคะ อาจารย์เพิ่มเติมนะคะตอนที่เกิด New Moon ขึ้นเนี่ยนะคะในเรือนตัวเองหรือเรือนที่1ของตัวคุณเองเนี่ยคุณจะเห็นชัดเจนในเรื่องของตัวเองมากยิ่งขึ้นก็มันก็สอดคล้องกับเรื่องของคุณค่าในตัวเองนั่นแหละคุณจะรู้ว่าคุณควรไปทางไหน คนที่อายที่สุดยังกล้าจะเอาตัวเองลุกขึ้นมาเพราะอะไรดาวอังคารเข้าไปในเรือนตัวคุณเองด้วยดาวอังคารคือพลังงานดาวอังคารคือ passion คุณมีเกณฑ์ของการเดินทางท่องเที่ยวผจญภัยนะคะมีเกณฑ์การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีเกณฑ์การใช้ชีวิตด้วยพลังงานที่เร่าร้อนของคุณนะซึ่งส่งผลที่ดีนะส่งผลที่ดีนะคะแต่ต้องระมัดระวังความวู่วามนะคะบางครั้งมันพลังงาน energy มันเยอะเกินมัน active เกินมันทำให้คุณวู่วามตรงเนี้ยอาจจะทำให้พลาดท่าเสียทีได้เนาะดีค่ะการเงินดีความรักดีนะการงานก็ไม่มีอะไรมากนะคะในเรื่องความสัมพันธ์ถือว่าดีมากๆนะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ Oracle นะว่าจะเป็นยังไงต่อค่ะ มาต่อกันในเรื่องของไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ Oracle นะคะเหมือนที่อาจารย์บอกตะกี้เลยนะ The Fool เกิดขึ้นละการเริ่มต้นใหม่คุณจำได้ไหมหลังจากเกิด Eclipse ขึ้นหรือว่าอุปราคาขึ้นเนี่ยคุณจะมีการ transform มีการเปลี่ยนแปลงตัวตนมีการเปลี่ยนตัวเองใหม่ในสิ่งที่คุณไม่เคยเป็นมาก่อนเป็นในทางที่ดีมากๆนะคะนี่ไง The Fool มาแล้วการเริ่มต้นใหม่การเกิดขึ้นใหม่การเปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะเด็กคนนี้ออกมาจากโลกแห่งวิญญาณนะคะไม่กลัวด้วยพร้อมจะท้าทายพร้อมที่จะสู้กับสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นมาล่ะเป็นเรื่องที่ดีและไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงเรื่องการเดินทางด้วยนะคะเดินทางท่องเที่ยวเดินทางต่างประเทศ ธนูคุณเป็นคนท่องเที่ยวอยู่แล้วคุณเป็นคนชอบการเดินทางอยู่แล้วราศีธนูเนี่ยถ้าเปรียบกับภาพยนตร์จีนก็พระเอกหนังจีนนะคะพระเอกภาพยนตร์จีนนะพเนจรร่อนเร่ไปทั่วอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่เขาเรียกว่าชอบการผจญภัยอย่างนั้นดีกว่านะคะนี่คือคุณค่ะเหตุการณ์เหล่านี้สิ่งเหล่านี้คุณจะได้ทำแล้วเน้นหนักมากๆในเดือนธันวาคมนะคะทางด้านของเอาการงานก่อนนะคะมีอะไรออกมาเพิ่มเติมไหม ไพ่ก็ไม่ได้บอกเรื่องของการงานของคุณขึ้นมาเพิ่มเติมนะแต่บ่งบอกได้ว่าคุณลัคนาราศีธนูคนไหนที่คุณต้องการเนี่ยจะเริ่มงานใหม่เปลี่ยนแปลงงานใหม่ขอให้คุณมั่นใจแล้วออกมาได้เลยถ้าคุณอยู่ในจุดนั้นแล้วคุณรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้วถ้าเราออกมาเราสามารถจะหางานใหม่ได้จะดีกว่าคุณออกมาเถอะค่ะคุณเริ่มเถอะค่ะมันจะมีสิ่งที่ดีกว่ารออยู่นะคะจักรวาลบอกให้คุณเริ่มทำได้เลยไม่ต้องรอไพ่ใบนี้ออกมาน่ะเป็นเรื่องการเงิน ดีสุดๆดีแล้วดีอีกอาจารย์ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะประกอบกับไพ่การเงินขึ้นมาอีกตรงกลางนะ5เหรียญ เงินดีแล้วมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้วแบ่งปันช่วยเหลือบริจาคทำบุญบ้างนะคะส่งเสริมบริจาคทางการเงินให้ที่อื่นนะให้คนอื่นบ้างนะหรือ ถ้าเกิดว่าตัวคุณเองเนี่ยต้องการการช่วยเหลือทางการเงินต้องการกู้เงินจากสถาบันทางการเงินต้องการการลงทุนอะไรก็ตามแบบใหญ่ๆนะคุณมีเกณฑ์ของความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะมีเกณฑ์ความสำเร็จเกิดขึ้นซึ่งสามารถทำได้เลยล่ะตัวคุณเองอยากมากถ้าเป็นผู้ชายก็คืออยากเป็นผู้ชายที่มีความสมบูรณ์พร้อมอยากจะเป็นคนที่มีความพร้อมแล้วในทุกๆเรื่องนะคะเอาล่ะเดือนธันวาคมมันจะส่งเสริมการที่คุณจะได้เป็นคนคนนั้นแล้วก็ส่งเสริมตลอดถึงปีหน้านะคะส่งผลที่ดีกับคุณจริงๆไม่ว่าคุณต้องไปเกี่ยวข้องกับอะไรก็ตามในช่วงธันวาคมอาจารย์ขอให้คุณตระหนักถึงคำว่าการสื่อสารการพูดการสื่อสารการเจรจาความชัดเจนสำคัญมากๆคุณชัดเจนอยู่แล้วแต่ความชัดเจนของคุณการพูดตรงของคุณนะอาจารย์ขอให้ drop มันด้วยคำว่า พยายามระมัดระวังคำพูดที่มันจะไปเสียดแทงคนอื่นอันนี้สำคัญที่สุดเรื่องคำพูดของธนูบางทีมันทำร้ายคนอื่นแล้วทำให้คุณสร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัวเนี่ย เจ็ดดาบเนาะทำให้คนหมั่นไส้คุณโดยไม่รู้ตัวนะคะทั้งที่ว่าคุณเป็นคนของคุณแบบนี้แหละนะคะแต่ก็สร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นระมัดระวังคำพูดของเราอะไรที่มันอ้อมค้อมได้ก็พูดอ้อมค้อมไปนิดนึงนะมันจะส่งผลที่ดีกับคุณหลังจากนั้นนะคะทีนี้ ในเรื่องของ เจ็ดดาบขึ้นมาไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของสิ่งที่เป็น support อดีตที่ผ่านมาแล้วนะถ้าคุณเคยผ่านเหตุการณ์เร็วๆนี้ที่ผ่านมาในเรื่องของเดือนที่แล้วก็ได้นะการโดนปาดหน้าเค้กมาแล้วโดนแย่งงานโดนแย่ง ไอเดียความคิดโดนขโมยความดีความชอบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดือนนี้อิทธิพลของมันก็ยังคงครุกรุ่นอยู่นะคะยังคงอยู่กับคุณนั่นแหละ หรือโดนแทงข้างหลังมาโดนหักหลังมาอะไรก็ตามก็แล้วแต่นะเดือนนี้คุณจะได้พิจารณาตัวเองมากยิ่งขึ้นคุณจะได้มาดูในเรื่องของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะว่าไอสิ่งที่เราโดนเหล่านั้นมาเนี่ยมันเป็นเพราะตัวเราเองด้วยไหมหรือเป็นเพราะสิ่งที่เราต้องเจอจริงๆถ้าเป็นเพราะคำพูดหรือตัวเราเองด้วยนะคุณก็ต้องมารับผิดชอบตรงนี้ในเดือนนี้นะคะเอาล่ะก็จบไปนะคะแต่ก็ไม่ได้เลวร้ายสักเท่าไหร่มาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างล่ะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ Hunted by your ex a kiss to remember happy ever after นั่นหมายถึงอะไรนะคะหมายถึงคุณจะโดนตามล่าโดยคนรักเก่าของคุณค่ะในเดือนนี้นะไม่รู้สิบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าตัวคุณเองหรือเปล่าอยากกลับไปหาคนเก่าของคุณหรือความรักครั้งเก่าของคุณหรือคนรักของเก่าคนรักเก่าๆของคุณนั่นแหละกลับมาตามล่าคุณเนาะ คนที่มีความรู้สึกหรือ energy พลังวนเวียนอยู่นะอาจารย์อยากจะให้คุณเขาเรียกว่าไงอ่ะ เขาเรียกว่าไงบริหารตัวเองดีๆในช่วงนี้นะคะถ้าคุณมีความรักอยู่แล้วและมีคนเก่ากลับเข้ามาขอให้คุณชั่งใจดีๆคิดดีๆนะอาจารย์ว่าคนเก่าที่กลับเข้ามาเนี่ยบ่งบอกได้ไหมว่าเป็นคู่ของคุณหรือยังไงคนเก่าเข้ามากลับเข้ามาเพื่อให้คุณตระหนักคุณค่าของตัวคุณเองมากกว่า นะคะว่าถ้ามันเป็นความรักที่ดีแต่คุณคบกันไม่ได้หรือคุณไปต่อกันไม่ได้ในอดีตการที่เขากลับเข้ามาเขามาเสริม พลังคุณค่าตัวเองของคุณคุณอาจจะอยากกลับไปคุยกับเขาใหม่ก็ได้แต่ถ้าเป็นความรักที่ไม่ดีจบแบบไม่ดีคุณก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาค่ะอาจารย์ว่าเนาะก็ปล่อยให้เขาตามล่าคุณไปอย่างนี้แหละคุณก็บริหารเสน่ห์ของคุณไปอะไรอย่างนี้เนาะคนโสดค่ะคนโสดเป็นอย่างไรบ้างก็เหมือนที่อาจารย์บอก คนเก่าอาจจะกลับมาตามล่าคุณนะคะมาวนเวียนในชีวิตคุณคนโสดมีเกณฑ์เจอคู่ไหม คุณมีเกณฑ์ที่จะพบคู่ใหม่แน่นอนนะคะคุณมีเกณฑ์จะพบคู่ใหม่พบรักพบคู่ใหม่ที่ดีซะด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้นคุณเลือกแล้วกัน Happy Ever After หมายความว่าคู่ที่คุณจะพบเข้ามานั้นน่ะคุณต้องพาเขาผ่านพ้นช่วงเวลาที่เป็นการทดสอบให้ได้ก่อนอาจจะคบกันต้อง2ปี3ปีถึงจะกลายเป็นคู่แท้จริงๆของคุณน่ะถ้าไม่งั้นน่ะไม่ได้หรอกบางคู่10ปีค่ะถึงจะมีความคืบหน้าของความสัมพันธ์อะไรเกิดขึ้นนะแต่ช่วงเวลาที่ดวงดาวจักรวาลได้พาเข้ามาเนี่ยบ่งบอกถึงช่วงเวลาที่ดีในการพาเข้ามาค่ะ คนที่เป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะอาจารย์มองว่ามันก็โซโซนะก็คือว่าสามารถที่จะไปได้ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะคะไม่ได้เห็นการเกณฑ์การจบสิ้นอะไรของคุณในช่วงนี้นะก็ประคับประคองกันไปอาจจะห่างๆกันบ้างอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันแต่ยังคงคิดถึงกันอยู่เสมอนะคะ ในเรื่องของ คนที่เป็นคู่อยู่แล้วมีคู่อยู่แล้วก็มีความสุขดีค่ะไม่มีปัญหาก็อย่างที่อาจารย์บอกนะมีคู่อยู่แล้วอย่าปล่อยให้คนเก่าของคุณกลับมาบั่นทอนความสัมพันธ์ของคุณได้ล่ะ อันนี้สำคัญที่สุดนะสำคัญที่สุดเอาเป็นว่าคนโสดน่าตื่นเต้นที่สุดเลยค่ะเพราะว่ามีโอกาสเจอรักใหม่เจอคู่ใหม่นะคะดีสุดๆไปเดินทางสิคะชาวลัคนาราศีธนูนะแล้วคุณจะมีโอกาสเจอคู่ นะคุณจะมีโอกาสเจอคู่ เอาล่ะ ขอบคุณมากนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ อาจารย์มีช่องมีเพจFacebook แล้วก็มี Channel ของ TikTok ให้ติดตามด้วยนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะ ใครอยากพยากรณ์ดวงส่วนตัวก็คอนแทคอาจารย์มาได้นะคะ ทักไลน์มาได้เลยค่ะ อาจารย์รับรองว่าคุณจะได้คำตอบในสิ่งที่คุณอยากจะรู้นะคะ ส่งท้ายปีเก่านะคะ เพื่อต้อนรับปีใหม่นะ เดือนสุดท้ายแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันนะ แล้วก็เจอกันปีใหม่นะคะ เจอกันปีใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ Happy New Year ค่ะ